ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการในช่วงที่2นะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็พูดคุยเกี่ยวกับนโยบายต่างๆที่ท่านผู้การเนี่ยได้มอบหมายให้กับผู้กำกับสถานีทั้งหมด11สถานีในความดูแลรับผิดชอบกองบังคับการตำรวจนครบาล8นะครับดูแลเกี่ยวกับเรื่องนโยบายต่างๆนะครับดูแลทุกสุขของประชาชนและก็ปัญหาอาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้เดี๋ยวสักครู่เนี่ยท่านผู้การเนี่ยจะออกตรวจเยี่ยมสน.นะครับไปดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่พอดีก่อนจะไปเนี่ยพอดีผมเจอตรงนี้เป็นศูนย์ประชาสัมพันธ์ของบกน. 8 นะครับตรงนี้เป็นจุดสำคัญจุดหนึ่ง
ครับ ครับ
เป็นจุดอะไรครับ
คือเป็นจุดเรียกว่าจุดสัมผัสจุดแรกที่คนมาติดต่อราชการไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือประชาชนที่เข้ามาร้องเรียนมาพบผู้บัญชาก็ดีจะมาเจอจุดแรกนะครับ
ครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยรับเรื่องราวรวมทั้งคนส่งงานก็มาส่งที่นี่ได้นะครับนอกจากนี้แล้วเรายังมีเป็น
ครับ
จุดรับเรื่องราวต่างๆที่ประชาชนต้องการจะสื่อสารกับตำรวจไม่ว่าจะเป็นการแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับก็แจ้งมาได้เรามี
ครับ ตรงนี้
ศูนย์บริการข้อมูลโทรศัพท์หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า call center นะครับจุดนี้นะครับ
อ๋อ call center ที่หลอกเอาเงินชาวบ้านอะไรนั้นป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะครับ
คนละด้านคนละด้าน
ครับ ตรงนี้ก็เป็นศูนย์บริการข้อมูลทางโทรศัพท์
ครับ
สมมติว่าใครอยู่ในพื้นที่บกน. 8โทรมาแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายก็โทรเข้ามาตรงนี้ถูกไหมครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เป็นตำรวจหญิง
ครับ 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 ครับคือ
หรือว่าสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆ
กรณีเป็นเหตุด่วนเหตุร้ายนะครับสามารถกดศูนย์ สัญญาณจะดังที่ศูนย์วิทยุศูนย์สั่งการได้ทันที
นอกจากตรงนี้ยังมีศูนย์สั่งการอีกใช่ไหมครับ
ครับ คือสัญญาณโทรศัพท์จะถูก ส่งไปที่ห้องสั่งการได้ทันทีนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่ต้องการติดต่อกับบุคคลเช่นต้องการสอบถามข้อมูลต้องการร้องเรียนความคืบตำรวจต้องการแจ้งเบาะแส ต้องการที่จะ รับคำปรึกษาทางกฎหมายเบื้องต้นนะครับก็โทรมาได้ที่นี่นะครับทางนี้จะมีเจ้าหน้าที่บริการอยู่ตลอดเวลา
ตรงนี้เบอร์อะไรครับถ้าโทรเข้ามาครับ
ถ้าโทรมา มี2หมายเลขครับ หมายเลขเรียกว่า fixed line ครับก็เป็นหมายเลข02 476 8000
02 476 8000จำง่ายๆนะครับ
ครับ ครับจำง่ายฮะ
โทรเข้ามาก็จะติดตรงนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงคอยรับโทรศัพท์นะครับ
ครับ
มีการแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรโทรเข้ามาจะติดตรงนี้
ครับติดที่นี่ครับ
แล้วตรงนี้ก็จะแจ้งไปยังศูนย์สั่งการ
ถ้าเป็นแจ้งให้ด่วนกดผ่านได้เลยครับ
กดผ่านได้เลยนะครับอ๋อถ้างั้นเดี๋ยวผมยังไม่เคยเห็นศูนย์สั่งการของกองบังคับการตำรวจนครบาล
ครับ ครับ
8ว่าเป็นยังไง
ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับ
ครับยินดีครับ
ครับการเชิญครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ศูนย์สั่งการของบกน.8 นะครับซึ่งศูนย์สั่งการตรงนี้ก็จะมีจอทีวีเยอะแยะมากเลยไม่รู้เป็นจออะไรบ้างครับผู้การ
ครับ
เนี่ยครับที่อยู่ด้านเนี้ย
ครับอันนี้เป็นศูนย์เฝ้าฟังฮะเฝ้าฟังเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไม่ว่าจะไปทางสื่อทุกสื่อ
ครับ อ๋อ
ดาวเทียมสื่อเคเบิลหรือว่าฟรีทีวีก็สามารถเฝ้าฟังได้ตรงนี้ครับ
ครับ อ๋อก็จะมีจอทีวีก็คือ
ครับ
เฝ้าฟังแล้วก็เฝ้าดู
ครับ
ว่ามีเหตุการณ์อะไรขึ้น
ครับ
ทางสังคมบ้างนะครับ
ครับ
มันสามารถดูของต่างประเทศได้ด้วย
ได้ด้วยครับ
เราก็จะรู้ข้อมูลข่าวสารเกิดขึ้นในโลกนี้ถูกไหมครับโอ้โหนี่โคตรทันสมัยเลย
ครับ
<laughs> เพราะว่าที่ผ่านมาผม ไปหลายๆที่ก็ยังไม่เคยเจอก็จะไปเจออยู่ที่หนึ่งนั่นก็คือศูนย์สั่งการของบกจร
ครับ ครับ
โอ้ตรงนั้นก็จะเยอะมาก
ครับ
ตรงนี้ก็ทำคล้ายๆกัน
คล้ายกันครับ
นะครับคล้ายกันก็จะมีจอทีวีตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์รับแจ้งใช่ไหมครับ
ครับเป็นพนักงานวิทยุครับของศูนย์วิทยุสุขสวัสดิ์ซึ่งจะ ควบคุมสั่งการในเหตุการณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการออกตรวจ
ครับ
การจับกลุ่มซึ่งต้องรายงานไปตรงนี้ตอนนี้คือศูนย์กลางของข่าวสารข้อมูลของบก.ทั้งหมดนะครับ
ครับ
เมื่อมีเหตุก็ต้องสั่งการ เรา รองรับการแจ้งเหตุอัตโนมัติด้วย
ครับ
ว่า ในอนาคตอันใกล้นี้เราจะให้ทางร้านทองธนาคารร้านสะดวกซื้อ
ครับ
ติดตั้งแจ้งเตือนเหตุอัตโนมัติพอกดอะลามปังอะลามจะดังที่นี่
ครับ
จะส่งมาพร้อมภาพ ภายในร้านภายในที่เกิดเหตุ
อ๋อ
เราจะเห็นคนร้ายกัน
ในอนาคตเนี่ย
ในอนาคตครับ
ก็จะมีการติดตั้งไม่ว่าจะเป็นร้านทองร้านเพชร
ครับ ครับ
นะครับหรือแม้แต่กระทั่งธนาคารถูกไหม
ใน ครับในจุดเหล่านี้
ถ้าเกิดมีเหตุการณ์อะไรปุ๊บกดปั๊บนี่กล้องวงจรปิดนี่เราจะมองเห็นทันทีเลยใช่ไหมครับ
เห็นทันทีเลย
ว่ามีคนร้ายอะไรเข้ามาอย่างไง
ครับ
นะครับแล้วตรงนั้นมีการบันทึกไว้เลยใช่ไหมครับ
มีการบันทึกไว้ฮะ
ครับขณะเหตุการณ์เกิดเหตุการณ์กำลังสมมุติว่ามีการปล้นอยู่มันก็สามารถบันทึกไว้ได้เลย
ครับ ครับ
ซึ่งก็สะดวกรวดเร็วและก็ง่ายต่อการติดตามคนร้ายด้วย
สะดวกได้เร็ว ครับ
ครับ
แล้วขณะเดียวกัน บรรดาสายตรวจก็จะมี GPS ติดตัว
ครับ
ก็จะทำให้ทราบว่าใครอยู่ตรงไหนสั่งการได้เลย
ครับ
ไม่ต้องสอบถามไม่ต้องแจ้งผิดสายตรวจซึ่งบางคนอาจจะอยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุ
ครับ
นะครับจะเห็นว่าใครอยู่ใกล้เกิดเหตุก็จะสั่งการได้ทันที
ครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นศูนย์สั่งการที่ทันสมัยอีกศูนย์หนึ่งนะครับของกองบังคับการตำรวจนครบาล
ครับ
8นะครับท่านผู้ชมครับผมไปมาหลายที่ก็ยังไม่เคยเจอนะครับก็มาเจอที่กองบังคับการตำรวจนครบาล 8นี่โอ้โหงบสร้างอะไรต่างๆนี่ก็คงจะมหาศาลน่าดูนะครับ
ครับครับ
แต่ตรงนี้ท่านผู้การก็มนุษยสัมพันธ์ดีครับประชาชนรักใคร่นะฮะช่วยกันสนับสนุนเข้ามา
ครับ
ครับผมครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับที่เกริ่นไว้ว่าเดี๋ยวเราจะไปดูการทำงานของท่านผู้การในการออกตรวจเยี่ยมโรงพักนะครับว่าท่านผู้การเนี่ยไปตรวจเยี่ยมโรงพักเนี่ย วันนี้ไปแบบไม่บอกกล่าวนะครับไปดูว่าการทำงานของเจ้าที่ตำรวจโรงพักนี่บริการประชาชนเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ตามผมไปเลยครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่สน.บุคโลนะครับ เดี๋ยวท่านผู้การเนี่ยกำลังตามผมมา ท่านผู้การก็จะมาออกเดินเยี่ยมที่สน.บุคโล เดี๋ยวเราก็ไปดูการทำงานของท่านผู้การกันเลยนะครับ
กับผมพันตำรวจโทกมลนุ่มหอมพนักงานสอบสวนผู้ชำนาญการพิเศษสถานีตำรวจภูธรบุโลปฏิบัติหน้าที่เวรสอบสวนประจำวันนี้ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิการะหว่างปฏิบัติหน้าที่มีผู้ต้องหาควบคุม6 คน เจ้าหน้าที่เสมียนประจำวันปฏิบัติหน้าที่เรียบร้อยครับผม
เดินเข้าไปด้วยกัน มาเอาทีนี้มา ทักกันเลย
เห็นบรรยากาศตำรวจลุกเย็น
ไม่ครับผมแจ้งเรื่องอะไรครับสวัสดีครับ เหรอเป็นไงมารอนานไหม ไม่นานนะ บริการใช้ได้ไหม อ๋อ ครับครับมีอะไรบอกนะครับถ้าติดขัดอะไรก็บอกนะครับครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เราต้องถอดหมวก เอาละ ไปที่ไหนเนี่ย ที่โต๊ะนะ มา อ๋อคนละข้อกันใช่ไหมนะ อืม โอเค เป็นไง ที่นี่งานเยอะไหม แล้วมีปัญหาการร้องเรียนหรือความไม่พอใจอะไรไหม อ่ะโอเค มา
กระผมร้อยตำรวจโทไพศิษฐ์แก้วไสงวน เป็นพนักงานสอบสวนเวรสถานีตำรวจนครบาลสำเร็จ ปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ถึงเวลา 22 นาฬิกาของวันที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2556 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ให้ดูข้อเดียวกัน แล้ว เข้าเวรกี่คนอ่ะ สองคน แล้วระดับ ผู้บัญชาการไม่มี
หัวหน้าบรรยายไปบรรยายอยู่โครงการความรุนแรงในครอบครัวอยู่โรงเรียนวัดสุทธารามครับ
อ๋อ ปกติจัดเวรยังไง
ปกติจัดเวรคู่ครับ เข้า 4 ผลัด 3 ผลัดครับ
สามผลัด
8 ชั่วโมงครับ
แล้วระดับไหนบ้าง
ก็มีสบ3ครับสบ1ครับ
สมมติหนึ่งคนสมมติหนึ่งคน
ครับผม
ครับนั่นก็เป็นการทำงานของท่านพลตำรวจตรีรัชดากรยิ่งยงนะครับท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8นะครับวันนี้ก็ออกมาตรวจสถานที่นั่นคือสถานีตำรวจนครบาลบุคโลและก็สำเร็จนะครับก็เราก็เฝ้าติดตามแล้วก็มาดูการทำงานของท่านนะครับซึ่งก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ครับ ครับเรียบร้อยครับ
ที่เห็นออกไปตรวจที่สน.บุคโลมามีการเซ็นเอก
ครับ
สารเกี่ยวกับอะไร
ก็เป็นเอกสารบันทึกการตรวจของผู้บังคับบัญชานะครับ
ครับ
ซึ่งมาแต่ละครั้งผู้บัญชาทุกคนต้องลงชื่อในการตรวจว่าตรวจพบความบกพร่องหรือว่า เหตุการณ์อะไรบ้างถ้ามันมีอะไรก็เป็นเหตุการณ์ปกตินะครับ
ครับผมแล้วก็มาที่สน.สำเร็จที่เรายืนอยู่ตรงนี้เห็นว่ามีเครื่องรุ่นใหม่เป็นเครื่องที่รับแจ้งเอกสารหายโดยไม่ต้องมาต่อคิวนั่งแจ้งกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถแจ้งด้วยตัวเองนะครับ
ครับ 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 ครับ
ก็เป็นเครื่องอัตโนมัติเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
เป็นระบบที่ทันสมัยนะครับตรงนี้ก็
ครับ
ทำขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ใช้
ครับ
แล้วก็ได้บริการด้วยตัวเองเพื่
บริการตัวเองฮะ
อความรวดเร็ว
ครับ
นะครับลดขั้นตอนหลายอย่างเลยเมื่อสักครู่เห็นท่านผู้การไปยืนดูแล้วก็สาธิตวิธีการทำนะครับ
ครับ ครับ
ก็ออกมาเร็ว รวดเร็วนะครับ
ครับ
ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยอีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนำมาใช้งาน
ครับ ครับ
นะครับผม ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอีกสักครู่เนี่ยนะครับทางผู้การเนี่ยก็จะออกไป พบประชาชนนะครับในตามชุมชน ซึ่งเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่าวันนี้จะมีประชาชนเนี่ยเข้ามาร้องเรียนกับผู้การมากน้อยแค่ไหน หรือจะมีเรื่องไม่ดี หรือจะมีเรื่องดี เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อีกสักครู่พบกันครับ